กรองโซล่าครับ Toyota วีเอ้ยกรองน้ำมันเครื่อง Toyotavigo ครับ มีสามแบบเลือกเอาครับเอาแบบไหน แบบที่หนึ่ง แบบนี้ครับ ผ่านอยู่ใช้งานดีอยู่ แบบที่สองเอ้ยแบบที่หนึ่งนะ แบบที่สองแบบนี้ครับ เออ ซื้อเข้ามาแล้วมันพังแบบที่สองใช้ดีอยู่ แบบที่สองแบบหนึ่งเอาเหมือนกันเนี่ยต่างกันตรงแค่ปากไงเนี่ยต่างกันแค่นี้ ปากแค่นี้พอแบบที่สาม มาตรฐานหน่อยนี่ครับ เผื่อบางทีเขาใช้กรองตัวใหญ่มา กรองวีโก้นี่มีเล็กมีใหญ่บางตัวตัวใหญ่ นี่ได้อยู่ เคาะเข้าไปหน่อย โอเค มันดูขี้เรได้ใช้งานได้ดี ตัวที่ซื้อมาแล้วมันไม่ทนพังหมด ทำเองนี่ใช้งานได้ดีกว่า อีกสามแบบ ของเครื่อง Toyotavigo ตัวนี้น่าจะใช้งานได้ดีกว่าเขา ตัวนี้นะ ที่ถอดก็ใช้เจเอาใช้ลูกบล็อกเนี่ยครับ ใส่เข้าไปแค่นี้ ใช้ข้อต่อเอาตัวยาว อันนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบสี่อันนี้ยี่สิบสองโอ้โหคนละเบอร์เลยเว้ย นี่ยี่สิบสี่ นี่ยี่สิบสองครับ อืมอย่างนี้ครับ ตัวนี้ยี่สิบสี่ตัวหนึ่ง โอ้แม่งลืมดูเชื่อมคนละเบอร์เลย อืม ตัวนี้ใช้คนละเบอร์ครับยี่สิบสี่วาร้อน แค่นี้ครับง่ายๆ ยังต้องมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งแต่พี่เกียจทำเอาแค่นี้ใช้งานได้ละนิดเดียวเอง บิดแค่ สองมิลแค่นี้ครับ ไม่ได้บิดเยอะ